นี่ก็อยู่กับช่อง เนสไลท์นะนี่เราจะมาเล่น map ที่เราจะต้องโตขึ้นตามอายุ เล่นบนชิงช้าตามลูกศรสีเหลือง นี่เราจะไปเล่นแบบเด็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราอายุแค่5 ขวบเอง อายุเราอย่างน้อยอะเล่นชิงช้า อันไหนก็ได้ผัก โอเคเสร็จเรียบร้อยจะมาเล่นตรงนี้ หมุน เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละเดี๋ยว กูยังไม่ทำเลย โอเค นะ อายุกู6 ขวบไปเหรอ บ้าน
เข็น
อยู่บู เอ้ยไม่ใช่อยู่นู่นเลย ให้พี่มาเข้าโรงเรียนเหรอ อ๋อ พี่วิ่งเร็วจังเลยพี่ รอผมนะพี่ โอ้
สูงวัยทำได้
เสียงอันอื่นอาจจะมีเสียงอื่นรบกวนนะ อัดในบ้านแต่อัดข้างนอกก็เหมือนเดิม ไม่ได้อัดในห้อง ถึงบ้านและไอ้ศาสตร์ พี่ชายเพื่อน บัดดี้คืออะไร น้องสาว แม่พ่อ เปิดของขวัญสิ ได้อะไรอ่ะ โอ้ลูกบาศก์
ท่านใหญ่ยักษ์
เก็บมา โยนไป โยนไป วันนี้ว่าสินมูมากระดาวอิลตัวหมดเลยใช่ ง่ายๆน้องนี่อ่ะจังหวะนี้ก็เล่นไปด้วยชุบชุบชุบ ขวบจริงไม่ได้ยาทำไมเราเก่งแฮะ รถไข่ต้องอายุ15ก่อนอายุ15ก็คือเราจะต้องฝึกขับรถแล้วแบบฝึกแบบ ไปขับขี่อ่ะ ไปข้างในอ่ะ แค่ที่ขวดสีม่วง อ่ะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเราจะวิ่งไวขึ้นร้านอื่นกิน ใช่ไหมเฮ้ยอื่นแดงได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ว้าว เดี๋ยวนะ พอ คุณครูอายุ7 ขวบแล้วเนี่ยมาเราจะได้ขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่1แล้ว คุณพ่อคุณแม่ครับ โอ้โห ตู้สมายู แล้วเก็บน้ำก่อน ตู้สมายู ได้เลย เฮ้ยได้แมว Happy birthday to you นะลูกๆเล่นสนุกเรื่องอ้าวยังไม่พอ ยังไม่พอยังไม่พอใช่ไหมโต มาไปที่โรงเรียนห้อง101โอ้คลิปนี้อาจจะไม่จบง่ายนะ อ๋อยังไง ว้าว ควิส ซู ควิส ซูมี่เพนกวิน48ตัวเธอพบอีก19ตัวเธอจะมีกี่ตัวไปกี่คนแล้ว67ไง ง่ายวะ กลับบ้านนะ เพิ่งมาเรียนคาบแรกยังไม่ได้เรียนต่ออายุ8ขวบป.2 สุดๆจัด เฮ้ยเล่นได้ด้วย <laughs> ขโมยอ่ะ นี่ป.2 มันเล่นสเก็ตไปแล้วโอเคออก โอเค ไม่จบง่ายหรอก จริงๆมั้งน่าจะไม่จบง่ายอาจจะต้องมี EP 2ถ้าใครอยากดู EP 2ก็ไม่มาไม่ต้องคอมเมนต์เด็กกูทำเองก็ได้ โอ้จักรยานคันแรกของผม นิ่งๆ ตามลูกศรไป เอาถือลูกบาสก่อนเล่นลูกบาสไปด้วยใครทำได้ครับทำได้ครับผมเล่นลูกบาสก่อนปั่นจักรยานมาดิมาดิ ให้ ไป ปั่นจักรยานไปไหนนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปั่นมาแล้ว ปั่นไปไหนนะ เลี้ยวเลี้ยว ถ้ามันจะเลี้ยวยากขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่จะเป็นแบบนี้นะไป
เราไปไหนอ่ะ
ไปแล้วมันคนลาย
ยังงานในสนามเด็กเล่น ต้องเพิ่มออร่าก่อนแล้วก็ นั่นนั่นนั่น นั่น ดูนะดูนะ นี่ไง กูต้องไปตรงเล่นสเก็ตอ่ะ นี่ไง เฮ้ ฮะ เอาจริงนะ สุขสันต์วันเกิดได้เหรอ วันเกิดอายุ9 ขวบ ขึ้นป.3 แล้ว สวัสดีครับคุณตำรวจ ตุ้มไปตำรวจตั้งแต่อายุ5 ขวบ ฮะ ตัดมาจนได้ฮะ ไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมน่ะ เดี๋ยวพี่ไปด้วยพี่ What the hell ผมอยากได้ แสงของมันพี่คนนั้นอ่ะเฮ้ย เอามังกรไปเทนั่นลูกเฮ้ย มาเสร็จแล้วมันของคุณไปเล่นแล้ว มา เลยน้อง ง่าย แมวแมลงเล่นกับ มังกรหาบูมแมลงในห้องของคุณ นี่เหรอบูมแมลงไหนวะ ไหนอ่ะนี่เหรอนี่ไงบูมแมลง ออกไปข้างนอกและโยนมันที่ต้องวาและจับมัน ที่ต้องวาแล้ววิ่งและจับมัน วิ่งและจับ ไหนอ่ะนี่อ่ะ โอเค ฮะ โอ้ ไอเทมมันก็ไม่มี กูเพิ่งเล่นเสร็จกับ มังกรกู วัดเกิดเสียงอาจจะดังไปกูลืมลดเสียงไอ้สัส ทำยังไงอะ แล้วมาเล่นสเก็ต โอ้ my god โอ้ย นี่ครับนี่ไง เจอสเต็ปกูเฮียบนี่โอตาเฮล วิ่งเอาจะง่ายจะไม่ง่ายวะล่ะ เราจะไปที่ สวนสเก็ตยักษ์ อ้าวแล้วกูไม่เอาสเก็ตมา เดี๋ยวช่างมัน ต้องเล่นตรงไหนวะ ตรงนี้ดูแล้วไหมโอ้โหเก่งมากเลยแล้วต้องไปไหนต่อตรงนี้เก่งมากเลยแล้วต้องไปที่ไหนต่อ ที่นี่ที่ไหนวิ่งโดดขึ้นไปซิ่งซิ่งซิ่ง ซิ่งสบาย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 ตัวตรงมาขึ้นนี่ตรงชิบชิบชิบนี่ผมเล่นสเก็ตได้เก่งมาก ต่อไปลงมาที่ตรงนี้วิ่งไปตรงนี้ วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งน้ำเงิน และกูก็โอเคข้ามไปเถอะเราอยู่ที่เราเล่นโรเซอร์สเก็ตเซตบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา Happy birthday to you ฮะ หนังกระติก เอายิงนกเหรอ น้องออกไปข้างนอก ฮะ ยิงตุ่น ยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่วยิง ยิงยิงยิงบักยิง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  อ้าว <coughs> กูยิงอยู่นะ โอเค โอเคโอเค มาให้อาหารสัตว์เลี้ยงกันเถอะ ที่ pet shop pet shop เอ๊ะ เอ๊ะ ของดีชมเห็นไหม เราต้องเอาของที่มันปกป้องเราได้นี่เยาหมาน้อยแค่แมวแมวแล้ว มีกบนก ไอ้เดี๋ยว ตัวนี้เท่กว่าเยอะเลยอะ อาหารเม็ดสุดน่ากิน เอาละ ไม่มีตัวไหนน่าให้สักตัว งำ เอ้ย ไอตัวนี้น่าเลี้ยงดีว่ะ แต่ว่าผมได้มาแล้วโอเคท่านผู้ชมมันคือ ไปภายในและอาบน้ำ เสร็จแล้วยัง นี่อาบอยู่เนี่ย เสร็จสมบูรณ์สุขสันต์วันครบรอบอาบน้ำให้หมาเสร็จแล้วอายุ12ทันทีทันใดอังกอร์ ไม่ได้เพชรจอบเพื่อเลือกหนึ่ง กูเลือกแล้วไม่ใช่เหรอโอเคไปก็ไป ผมมีหมา2ตัว กับมังกรโครงกระดูกตัวหนึ่ง ไปเอามาดี เนี่ย นั่นแหละ หา